น้องนั่นว่าแล้วลืมถุงมือพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะเบิ่ง สวัสดีสุขุสุขเบิ่งพี่น้องดอกเทาเพิ่นเด้นี่ มองนี่สิเป็นดงหุบเขานี่สิเป็นดงเห็ดเกาลัด ย่าเห็นรถฝรั่งอยู่สีดำคันหนึ่ง เห็นบ่นั่นหนทาง บ่หันย่าอยู่ฟังพุ่น <laughs> วันนี้ย่ากระโดดมาพี่พี่น้องต่อกีบสองจ้ะ เห็นบ่ นี่ เห็ด เห็ดสวยๆ เห็ดสวยๆเบิ่งพี่น้องพุ่นน่ะ เออ เห็ดเกาลัดบ่ทันได้ไปฮอดอัน เห็ด คันตะเรนดำซ้ำพี่น้อง ปาดพี่น้องเบิ่งเพิ่นเอาได้บ่ แต่เพิ่นขาใหญ่ขายาวอยู่ นี่ เบิ่งอันนี้ก็แน่นอยู่เด้ย่าสิเอาอยู่ไปตาก อันน่ะเบิ่ง อยู่ติดหนทางนี่ พุ่นน่ะดอกเห็ดเพอเบออยู่ เห็นนะ จะแม่นออกอยู่ไกลหนทางเนาะย่าเดี๋ยวเห็นย่าก็จอดรถ <laughs> เหี่ยอยู่กกเสาก็มีพี่น้อง เห็นบ่นั่นเพิ่นออกไปแล้วพี่น้องนะ เพิ่นออกไปแล้ว พ่อใหญ่เลย <laughs> พ่อใหญ่เลยโทรศัพท์ใหม่เพิ่นเพิ่นซื้อโทรศัพท์ใหม่พี่น้องเพิ่นเฮ้อเนาะธรรมดาเพิ่นก็นั่งลูดลูดคือตึกใจยายแต่อยู่ในรถหั่นน่ะ <laughs> เห็นบ่เดี๋ยวไปดำดำ นั่นน่ะรถพ่อใหญ่เบิ่งนั่นเพิ่นนั่งลูดอยู่ใช่ล่ะ อันนั้นนั่นนั่นรถพ่อใหญ่ เพิ่นก็นั่งลูดปัดลูดปัดพี่น้องมามาเฮามาตัดพุ่น เอาไปอบพี่น้อง พี่น้องว่าเอาโลดแก่แล้วก็เอาโลดเอาไปอบแม่นยายอบนี่พี่น้องเบิ่งขาวจั๊วเอาไปอบพี่น้อง เอา ปาดโถ เอาเพิ่นไว้นี่อันนี้แม่นพี่น้องเอาไปอบ จังสิดึงก็ย่านหัวขาด หัวเพิ่นรุดออกไว้ไว้ แก่เพิ่นก็บ่แก่ปานนั้นเห็นบ่พี่น้อง เสียงกรอบเพิ่นปาดพี่น้อง <laughs> ย่าว่าสิบ่ปาดดอกคลิปนี้เบิ่ง นี่ พุ่นน่ะ เป็นกอแม่อยู่ข้างหน้าเฮาอีกก็มีโอ้ยย่านหัวขาดพี่น้อง อุ้ย หั่นน่ะ พุ่นน่ะสี่ห้าหกพุ่นแล้ว บ่ได้บอกหวยเด้อพี่น้อง <laughs> เบิ่งปาดพี่น้อง พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ อันนี้ภาพจริงเด้อพี่น้องบ่ได้ตัดต่อเบิ่งเอา ไม่ได้ตัดต่อเพราะว่ายายทำไม่เป็นตัดต่อวิดีโอเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่เป็น นี่เบิ่ง นี่ เป็นจุ่มอยู่พี่น้อง โอ้ยนั่นว่าแล้วเพิ่นหักง่ายง่ายแหมพี่น้อง เพิ่นหักง่ายโพด ขาเพิ่นไว้นี่ล่ะ พุ่นน่ะเบิ่งเพิ่นเป็นกอกออยู่ ปาดตัว อารางช้างปาดตัวมาป่านี่คือคักแต่พี่น้อง เส้นที่ถอนยากอยู่หรอกหัวขาดไปเฮาก็ตัดแล้วจังซี่ล่ะพี่น้องเนาะปาดงามแท้ ว่าหันเจอเฒ่าๆมาเจออ้อๆย่างมาเท่าไรหังพ่อพี่น้อง พุ่นน่ะสะใจบ่บาดนี้ หือ สะใจไหมคะ <laughs> เบ้ยพี่น้องเบิ่ง ดึงบ่ขึ้นแล้วเพิ่น เห็นบ่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยปาดเบิ่งอร่างช้างอร่างช้างพุ่นน่ะเบิ่ง เพิ่นเป็นกอกอ พุ่นน่ะเสียงตัด เสียงกรอบ กรอบกรอบ โอ้ยพี่น้องม่วนนี่เนาะเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องว่าอันเอาไปย่ายย่ายเอาไปอบตามคำร้องจ้ะ ปาดพี่น้องเบิ่งดอกนี่ปาดเบิ่ง จะได้กินเห็ดแห้งเดี๋ยวจะบอกลาเห็ดสดนะจ๊ะเห็ดแห้งแกงแซ่บเด้อพี่น้องปาดพี่น้องเอารถสิบล้อมาเด้อบาดนี้เด้อนางเด้อ <laughs> ปืด ให้ยายปาดซะถั่ว ปาดถั่ว อือ อืออือหือ เห็นบ่ พุ่นน่ะ นี่อีก ฉันดึงกับย่านหัวขาดไหมพี่น้องหัวเปิดขาดไว้ไว้ ปาดพี่น้อง นี่นี่อีกนี่อีกโอ้หัวหัว เบ้ยพี่น้อง ปาดที่ทั่วกำลังพ่อกิน ปาด พุ่นน่ะอู้พี่น้อง ให้อู้ซะเถอะปาดที่ทั่วปืด <laughs> อันนี้ว่าเอาหรอกขี้ดินนาย พุ่นน่ะ ปาดที่ตัว โบ้ยสิได้เอาข้าวเดียวก็สิเต็มกระตาหน่อยแล้ว สิเก็บทยอยเอาไปไว้ๆเทิงรถพี่น้อง ปาดมาพอปลานี่แม่พี่น้อง เอา พุ่นน่ะ ปืดสมาเฮ็ดเพิงรถ ฮะ คือเฮ็ดเพิงแท้ เอ้อ ปาดทั่ว พุ่นน่ะเป็นออกเป็นกกออยู่ มีพี่น้องว่ายายอันเปียวมาตากเขาสั่นยายก็มาอีกพ่อใหญ่ได้ส่วน ยายก็ดีใจโลดแล้วเราส่วนแหมอ้าวพี่น้องเบิ่ง กำลังแตกแผ่นดินออก <laughs> จักสิวางไหน โอ้ย ดินก็ได้ ปาดโธ่เบิ่งเบิ่งนี่ เบิ่งกำลังสิแตกแผ่นดินออก มีแต่ขอนสนน้ำเพิงพี่น้องเอ้ยขอนสนเฮ็ดขอนสนธรรมดาป๊าดติโท ป๊าดพี่น้องเบิ่งขอนผ้าบินเด้อนั่นเบิ่งพุ่นน่ะเบิ่งเบิ่งพุ่นน่ะขาวๆแม่นเบิดเฮ็ดเด้อนั่นพี่น้องเฮ็ดขอนสนจ้า พี่น้องเบิ่งขอนนี่ล่ะขอนสน เฮ็ดขอนสนธรรมดานี่ล่ะ บ่แม่นขอนสนน้ำผึ้ง นี่เห็นบ่ ป๊าดโตอันงามก็มีพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง จอดจอดพ่อใหญ่จอด <laughs> เห็นบ่นั่นน่ะอันงามๆก็มีเห็นบ่ อันนี้ขอนสนบ่แม่นขอนสนน้ำผึ้งยายถ่ายมาให้เบิ่ง ป๊าดพี่น้อง ป๊าดโธ่อรางช้างพุ่นน่ะ ปื๊ด เบิ่ง อันขอนเดียวต่อเดียวนี่กินได้เบิดหมู่บ้านเลยเนาะพี่น้องเบิ่งแกงหม้อใหญ่ๆนี่ กินได้อยู่จ้าแต่ยายเลือกกินยายบ่กิน ปื๊ดที่โธ่ ยายยังมักขอนสนอันน้ำผึ้ง ป๊าด เบิ่งอันงามก็มีเด้อนี่เห็นบ่ งามๆอืม อืมเห็นบ่แอบๆงามๆจอดจอดพ่อใหญ่จอด โอ้ช่วงนี้เฮ็ดขอนสน เบิ่ง ป๊าดพี่น้อง ปาดสะถอสะออนซอยยายบ่ เดี๋ยวมาเบิ่ง พ่อใหญ่ทดลองกล้องเพิ่น ป๊าดพี่น้องเบิ่ง เอาไปเอาดอกบานดอกนี่ยังนี่เก็บไปจั่งซี้พี่น้อง เอาไปอบอบแล้วเอาไปตุน เฮ็ดขอนสนน้ำผึ้งน่ะเอาดอกบานเพิ่นน่ะไปตุน อบกันเด้อพี่น้องหอมหอม หอมคือจั่งเห็ดจีนแหมเห็นเห็ดจีนบ่เห็ดจีนที่เพิ่นอั่นอบ ป๊าดพี่น้องเบิ่ง บุ้ยเนาะ สะอ่อนเด้เนาะเบิ่งยายขอเบิ่งดอกหนึ่งนะดอกเพิ่นเบิ่ง ดอกนี่ เห็นบ่ ขอนสนแท้เพิ่นนี่ ขอนสนน้ำผึ้งเพิ่นสิคือกันแต่ว่าอันนี้เพิ่นมีเมือกหลายนะเห็นบ่ก็ต้มประมาณยี่สิบนาทีพี่น้อง ต้มน้ำออกยี่สิบนาที แล้วก็ลวกอีกจักสิบหรือห้านาทีนี่เวลากิน เห็นบ่ เห็นบ่ ป๊าดต่อเดียวไหม <laughs> ไปไปพี่น้องปะเฮา มันสิค่ำก่อนพาไปเก็บเบิ่งเห็ดดำ พี่น้องนี่เห็ดเผิ่งอันนี้ กินได้อยู่ติพี่น้อง ยายก็บ่เคยเห็นเนาะ ให้เบิ่งแหน่ ขาแดงๆเสีย แต่ว่าร่างเผิ่งคือกันเด้พี่น้องร่างเผิ่งเผิ่งคือกันกับเห็ดอันเกาลัดนี่ งามเนาะ พี่น้องเบิ่งฮอดป่าเกาลัดแล้วเบิ่ง มีแต่ป่าเกาลัดเลยมีแต่ต้นเกาลัดพี่น้องเพิ่นเป็นดงเลยเนาะ ดง ซ้ายขวาเบิ่งแม่นไปเบิดพี่น้อง เห็นบ่ติดทางดำ พวกเพิ่นโลนเต็มถนนอยู่เห็นบ่ ว่า แม่นไปเบิดนี่ เห็นบ่ ต้นเกาลัดพี่น้อง เพิ่นมาเก็บทุกตำบลอำเภอก็บ่เบิด <laughs> ยายมาเห็นพอดี มื้อนี้บังคับห่อข้าวมาเด้อพี่น้อง ห่อข้าวมากิน ข้าวเหนียวกับ หมูแดดเดียวเบิ่งหมูทอดพี่น้องหมูแดดเดียวมาเด้อมากินข้าวนำกันพี่น้อง บังคับให้ห่อข้าวเด้อมื้อนี้ พ่อใหญ่เลาสิบ่อยู่แล้วไปสิบมื้อพุ่นน่ะพี่น้อง พุ่นน่ะ <laughs> เสียงเปิดไวน์เพิ่นเบิ่งกองข้าวกองข้าวพี่น้องกองข้าวเปิดไวน์อันนี้น้ำอันนี้กาแฟ
Go.
อันนี้โค้ก นั่น เบิ่งเบ้ยเบิ่ง อันนี้แม่นเห็ดพี่น้องนี่เต็มตะกร้าเห็ด ได้แล้วเห็ด บัดนี้กลับมาเก็บอันเกาลัดพี่น้องก็สิหิวข้าวตัวชวนกินข้าวแหม ตอนแรกว่าสิบ่ห่อต้องห่อไปเบิดมื้อละว่าซั่น เห็นบ่ หนทางรถ หน้าต้นเกาลัดพี่น้อง หน้าต้นเกาลัดติดหนทางรถป่าเห็ดก็ติดหนทางรถพี่น้อง พ่อใหญ่แล้วว่าเจ้าเอาข้าวมาหลายแต่เจ้าสิกินเบิดติพะนะก็ห่อเพื่อล่ะพ่อใหญ่เอ้ยแซ่บบ่
Right.
แซ่บ
Mm.
แซ่บพะนะพี่น้อง หมูทอดหมูแดดเดียวนะพี่น้องพ่อใหญ่วางไหนบ่มีอันน้ำจิ้มบ่มีซอสติพะนะบ่กินไปก่อน <laughs> ครั้งแรกที่ห่อข้าวพี่น้อง ยายบังคับ ตอนแรกก็ว่าบ่ว่าซะบ่บ่ได้ ต้องห่อ แซ่บตัวพี่น้องแซ่บแซ่บ ตีอู ดีตีปักตีอู
Demain.
อืม
Portugal.
ปอกตุกันพ่อใหญ่เราไปปอกตุกันสิบมื้อพุ่นเด้อพี่น้อง
Lisbonne.
ฮะ
Lisbonne.
อืม ปอกตุกันไปกับหมู่เพิ่นสิบมื้อ กองเบียงกิโลเมตร
Deux mille.
ว่า สองพันกิโลเมตรเพิ่นขับรถไหมพี่น้องเพิ่นไปธุระไปงานเพิ่นไหมพาหมู่เพิ่นไปไหม สิบมื้อ เบิ่งเห็ดเกาลัดพี่น้องงามอยู่เด้อเทิงกินเทิงให้พี่น้องเบิ่งมามาพี่น้องกินข้าวนำกันจ้า เห็ดก็ได้กะตาหนึ่งเทิงฝนตกลิ้นเนาะพี่น้อง อืม เป็นไงแล้วตกใจคือห่อมาหลายแซ่บพุ่นนะข้าวเหนียวแซ่บบ่แซ่บ
C'est bon.
อิ่มแล้วพี่น้องไก่กันยังโคลาเฮ็ดไปไปพี่น้องเดี๋ยวยายสิเฮ็ดคลิปใหม่เด้อพี่น้องคลิปนี้สันอาจจะเบิ่ง <coughs> ช่วงที่ยายเก็บเอ่อตะกร้าน้อยยายเอามาถอนใส่กันมื้อนี้ได้ตะกร้าหนึ่งอันนี้ก็สิเอาไปอบพี่น้องอบแล้วก็สิแจกแจกกันไปเนาะจ้ะกินข้าวอิ่มแล้วต่อคลิปยายก็สิเข้าไปเก็บเกาลัดพี่น้องมื้อนี้บ่มีรถมื้อนี้บ่มีรถมีแต่เฒ่าสองเฒ่าพี่น้องป๊าดปลาเกาลัดยายสองพี่น้องยายแหงนขึ้นไปเบิ่งแหมหมากเกาลัดเขียวอื้อตื้ออยู่สมาหลายแท้เพิ่นเพิ่มจะโลนเนาะปื๊ดปีนี้หลายอีหลีพี่น้องเบิ่งน่ะต้นใหญ่เพิ่นเด้นี่นี่ต้นใหญ่ต้นนี้ต้นซุมน้อยๆข้างๆเนี่ยพวกต้นน้อยข้างๆเบิ่งพี่น้องบ่เดียวบ่เห็นดอกแต่ว่าหมากเขียวเปิ้นว่าบักเงาะเอาโลด <laughs> คือบักเงาะพี่น้องเพิ่นสิเป็นคือบักเงาะเป็นพัวเป็นผุ่มจังซั่นน่ะเขียวอื้อตื้ออยู่เพิ่นเพิ่งจะเริ่มโลนโอ้ยอีกหลายมื้ออยู่เลยนี่ชั่วเพิ่นสิวายเพิ่นเพิ่งจะเริ่มโลนอืมเห็นบ่ทางดำพวกโลนเพิ่นโลนคลิปนี้ยายก็สิขอขอลงจบส่ำนี้แล้วก็ต่อเกาลัดคลิปเฮ็บเก็บเกาลัดเฉพาะเนาะพี่น้องขอบคุณสุขุสุคนจ้าพ้อกันคลิปใหม่พี่น้องเฮ็ดก็ได้กับตาโลนนั่นน่ะพี่น้องหวัดดีค่ะบ๊ายบายหวัดดีจ้าเบิ่งให้เบิ่งอีกก่อนงามเนาะพี่น้องเบิ่งบ๊ายบายขอบคุณค่ะ